สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนตั้งเวลานาฬิกา SKMEI รุ่น 1650 นะคะ รุ่นนี้จะไม่มีปุ่มด้านข้างเนาะ ลูกค้าบางท่านอาจจะยังตั้งไม่เป็นนะคะ แตะหนึ่งครั้งไปที่หน้าจอนะคะ แล้วก็กดค้างหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อตั้งเวลา อันนี้เลือกเป็นชั่วโมงนะคะ กี่โมง แล้วก็กดติ๊กติ๊กติ๊กอย่างนี้นะคะ 11 โมง เสร็จแล้วกดค้างหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อตั้งนาทีนะคะ เสร็จแล้วกดค้างค่ะ อันนี้จะเป็นปีเนาะ กดค้างหนึ่งครั้งนะคะ เป็นเดือน เดือนนี้เดือนที่ 3 เสร็จแล้วกดค้างนะคะ แล้วก็กดเลือกวันที่ เสร็จแล้วกดค้างค่ะ
You want me. I know if you dance with me, so dance with me.